เริ่มต้นโลกใหม่ด้วยพลังอัสนีไร้เทียมทานตอนที่แปดและตอนที่เก้า อาจารย์ใหญ่เจ้าพวกคุณเรียกว่าพลังวิเศษระดับ E อย่างนั้นเหรอ อย่ามาหลอกกันหน่อยน่าแค่ใช้พลังวิเศษระเบิดออกมาก็สามารถจัดการกับฝูงสัตว์ดุร้ายระดับสูงขั้นที่หนึ่งได้ในพริบตา หรือกระทั่งอาจจะสู้กับบอสระดับสองได้อย่างสูสีด้วยซ้ำ แม้แต่พลังวิเศษระดับ A ก็คงยากที่จะทำได้นะ หรือว่าเป็นพลังวิเศษที่กลายพันธุ์กัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ว่าหลังจากวันนี้ บางทีต้าเสียก็คงจะสั่นสะเทือนเพราะว่าสีจิ้งหมิง ไม่น่าเชื่อแค่แผลถลอกเองอย่างนั้นเลย สมกับเป็นเผ่าพันธุ์หายากในบรรดาสัตว์ดุร้ายระดับสอง ขนเหล็กทั่วร่างฟันแทงไม่เข้าที่สำคัญคือมันไม่นำไฟฟ้าด้วย ด้วยพลังที่มีอยู่ตอนนี้การจะข้ามระดับใหญ่ไปสองขั้น เพื่อจัดการกับหมีบ้าคลั่งกระหายเลือดในพริบตา ดูว่าจะฝืนเกินไปหน่อย อะไรกันน่ะ เปิดใช้งาน skill คุ้มคลั่งเร็วขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ดูถ้าเจ้าหมีบ้าคลั่งกระหายเลือดนี้ คงจะเกลียดฉันเข้าไส้เลยสินะ น่าทึ่งจริงๆสัตว์ดุร้ายที่เปิดใช้โหมดคุ้มคลั่ง ความแข็งแกร่งของร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจริงๆด้วย แต่ในทางกลับกันสติปัญญาที่มีอยู่ไม่มากนัก ก็จะถูกทำลายไปจนหมดสิ้น กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่เคลื่อนไหวด้วยสัญชาตญาณ หลีกเลี่ยงช่วงที่มันกำลังฮึกเหิมไม่ควรไปสู้แบบปะทะซึ่งหน้า วิธีที่ดีที่สุดคือการอาศัยความว่องไวเพื่อหลบหลีกมัน แล้วเราค่อยหาโอกาสที่จะทำให้มันสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวไปชั่วคราว อัศนีสวรรค์สีม่วง จงระเบิดไปซะ อัศนีสวรรค์สีม่วงที่ปล่อยออกมานานกว่าครึ่งนาที ไม่ว่าการป้องกันจะหนาแน่นแค่ไหนก็คงต้านทานไว้ไม่ไหวหรอก สถานะติดอัมพาตได้เวลาแล้ว สายฟ้า วายุ สังหารบีข้างกระหายเลือดระดับสองขั้นล่างหนึ่งตัว แต้มพลังวิเศษบวกยี่สิบสี่ ในที่สุดก็จบลงสักที เพื่อจัดการเจ้านี่ก่อนหน้านี้ เลยตั้งใจยกระดับพายุสายฟ้าจากระดับเริ่มต้นเป็นระดับสูงสุด พลังทำลายล้างนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆแค่สองนาที แต่นี่ก็เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและสะใจที่สุดเท่าที่ฉันเคยผ่านมาเลย อันดับที่หนึ่งสีจิ้งหมิน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบห้า คะแนน โรงเรียนมัธยมปลายเจียงเฉิงระดับที่สอง อันดับที่สองโจหมิงหยาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม คะแนน โรงเรียนมัธยมปลายเจียงเฉิงระดับที่หนึ่ง อันดับที่สามอู๋ห่าว เก้าร้อยสี่สิบห้า คะแนน โรงเรียนมัธยมปลายเจียงเฉิงระดับที่หนึ่ง หมื่นกว่าคะแนนเลยอย่างนั้นเหรอ จะน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว หมื่นคะแนนเลยงั้นเหรอ ไม่เพียงแค่ทำลายสถิติของเมืองเจียงเฉิง แต่ยังทำลายสถิติของมณฑลเจียงหนานอีกด้วย อัจฉริยะไม่จะต้องเรียกได้ว่าเหนือกว่าอัจฉริยะเสียอีก ผู้ชนะเลิศของมณฑลเมื่อปีที่แล้วทำได้เพียงแค่ แปดพัน คะแนนเองนะ เวลาก็เหลือไม่มากแล้ว สัตว์ดุร้ายที่อยู่วงในในพื้นที่หลักก็ถูกฉันฆ่าหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นกลับไปที่โซนกลางอีกครั้งฆ่าได้มากแค่ไหนก็เอาแค่นั้นละกัน ขาของยุงแม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ยังเป็นเนื้อ จิ้งหมิงไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสามารถฆ่าราชันสัตว์ดุร้ายระดับสองได้ คาดไม่ถึงเลยจริงๆ ทำไมเขาถึงเดินกลับไปล่ะ คะแนนก็ทิ้งห่างเป็นอันดับหนึ่งขนาดนี้แล้ว ไม่รีบสอบให้จบๆไปจะทำอะไรอีก ดูจากทิศทางของเขาแล้วเหมือนจะกลับไปที่โซนกลางนะ เดี๋ยวสิเขาไม่ได้สู้จนหมดแรงแล้วงั้นเหรอ ต้องกลับไปเคลียร์พื้นที่อีกแน่เลย กะจะกวาดล้างให้สิ้นซากเลยอย่างนั้นเหรอ ด้วยความเร็วของสีจิ้งหมิงคงจะทำได้จริงๆแหละ ถ้าไม่รีบอีกชั่วโมงกว่าที่เหลือพวกเราคงไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวแน่ การรวมทีมของพวกเราจบลงแค่นี้เถอะ ทุกคนฉันขอตัวไปก่อนก็แล้วกัน พวกนายก็ช่วยเหลือคะแนนไว้ให้ฉันบ้าง หนึ่งชั่วโมงต่อมา
การสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้านการต่อสู้ประจำปีคริสตศักราช สองพันสามสิบเจ็ด ของเมืองเจียงเฉิงได้สิ้นสุดลงแล้ว การฆ่าสัตว์อสูรจะไม่ถูกนับคะแนนอีกต่อไป ขอให้นักเรียนทุกคนรีบกลับมาโดยเร็วที่สุด นักเรียนโปรดทราบเมืองเจียงเฉิง
จบแล้วอย่างนั้นเหรอ จบแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องการสัตว์อสูรอีกแค่ตัวเดียว เหลือขีแค่ตัวเดียวก็ผ่านเกณฑ์แล้วหวุดหวิดไปเลยแฮะ ฉันผ่านแล้ว ฉันผ่านแล้ว จบเร็วขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายฉันยังไม่จุใจเลยนะ ชีฉีสีจิ้งหมิงเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอจริงๆงั้นเหรอ นี่เธอถามฉันมาสามรอบแล้วนะ เป็นเขาเป็นเขาจริงๆ งั้นก็ได้ งั้นรีบช่วยให้ช่องทางติดต่อลูกพี่ลูกน้องของเธอมาหน่อยได้ไหม ขอร้องล่ะ เมื่อวานนี้ไม่ใช่ว่าไม่สนใจอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ฉันคงต้องพิจารณาหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว วันนี้น่ะเขาเป็นที่หนึ่งของการสอบเข้าเลยนะ ได้โปรดเถอะนะ ได้โปรดนะ ไปนั่นเร็วเข้าสีจิ้งหมิงออกมาจากสนามสอบแล้ว ไหนไหนเป็นไงบ้าง เฮ้ยอย่าเพิ่งเบียดฉันสิขอฉันดูก่อน โอ๊ย สีจิ้งหมิงยินดีด้วย มองมาทางนี้ทีสิ สีจิ้งหมิงนายช่วยแบ่งคะแนนให้ฉันสักร้อยคะแนนได้ไหม คนที่ยืนอยู่ในตำแหน่งนั้นเดิมทีควรจะเป็นนาย ก็ใครจะไปรู้หรอว่าโรงเรียนที่สองจะมีอัจฉริยะแบบนี้อยู่ ด้วยความสามารถของฉันที่ได้คะแนนเท่านี้ฉันก็พอใจแล้วล่ะ นักเรียนสีจิ้งหมิงยินดีด้วยนะ ขอแนะนำให้รู้จักนี่คือท่านผู้อำนวยการเจ้าจากสำนักการศึกษา สวัสดีครับ ตอนขากลับไม่จำเป็นต้องนั่งรถบัสแล้วนะ ท่านผู้อำนวยการบอกว่าอยากจะไปส่งนายด้วยตัวเอง ก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าขึ้นรถบัสกลับ ก็คงโดนถามนู่นถามนี่ตลอดทางไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขแน่ นักเรียนจิ้งหมิงคิดหรือยังว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยพลังวิเศษที่ไหน ช่วงนี้เอาแต่คิดเรื่องการเพิ่มความสามารถ จนไม่ได้คิดเลยว่าจะไปมหาวิทยาลัยพลังวิเศษที่ไหนเลยครับ ด้วยผลคะแนนของเธอน่ะมหาวิทยาลัยไหนในประเทศก็ไม่มีปัญหาทั้งนั้น แม้ว่าในประเทศจะมีมหาวิทยาลัยหลายร้อยแห่ง แต่ผู้มีพลังวิเศษระดับสูงกว่าครึ่งจบจากสามมหาวิทยาลัยใหญ่ มหาวิทยาลัยพลังวิเศษชิงจิงตั้งอยู่ในดินแดนที่เป็นหัวใจหลักของต้าเซีย ขึ้นตรงกับทางการหลังจบการศึกษาสามารถเข้ารับราชการได้ทันที ผู้ปกครองประเทศระดับเก้าในปัจจุบันก็จบการศึกษาจากที่นี่เช่นกัน สอง มหาวิทยาลัยพลังวิเศษโมตูตั้งอยู่ในเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรือง และสามารถจัดทรัพยากรชั้นยอดให้ได้ ในบรรดาสิ่งเหล่านั้นไม่ขาดแคลนชมรมระดับหัวกะทิ ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการไล่ล่าความเป็นตัวเองที่สุด และสามมหาวิทยาลัยพลังวิเศษจิ้นเฉิงมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ก่อตั้งมาแล้วกว่า สองร้อย ปี มีมรดกสืบทอดมากมาย และมีอาจารย์ผู้สอนที่แข็งแกร่ง ทั้งสามมหาวิทยาลัยนี้ต่างก็มีสุดยอดวิชาฝึกฝนพลังวิเศษที่ไม่ถ่ายทอดสู่ภายนอก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นักเรียนมากมายใฝ่ฝัน แต่ผมรู้ว่าผู้ตื่นรู้ต้องฝึกฝนวิชาฝึกตนถึงจะเปลี่ยนเป็นผู้มีพลังวิเศษได้ แต่ที่ว่าสุดยอดวิชาฝึกพลังวิเศษนี้มันคืออะไรงั้นหรอครับ ฉันจะบอกให้นะ วิชาฝึกพลังวิเศษมีการแบ่งระดับเหมือนกัน การใช้วิชาฝึกพลังวิเศษระดับพื้นฐาน ผู้ตื่นรู้ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ ปี ถึงจะก้าวขึ้นสู่เป็นผู้มีพลังวิเศษได้ ส่วนการฝึกฝนวิชาพลังวิเศษระดับสุดยอดนั้น ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปี ก็ทำให้ผู้ตื่นรู้เปลี่ยนเป็นผู้มีพลังวิเศษได้แล้ว ถึงตอนนั้นต่อให้เป็นสามมหาวิทยาลัยชั้นนำก็ยังยื่นข้อเสนอดีๆให้กับเธอ เธอแค่เลือกตามที่ตัวเองต้องการก็พอ วางใจได้เลยด้วยผลการเรียนของเธอจะต้องได้รับคุณสมบัติวิเศษบางอย่างอย่างแน่นอน ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ วันรุ่งขึ้น ชื่อสีจิ้งหมิงระดับผู้ตื่นรู้ พลังวิเศษ พลังวิเศษอัศนีเทพสีม่วงระดับ เอส เลือด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม พลังวิญญาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทักษะวิชาหอกระดับสูง อัศนีบาทพายุข้างระดับสูง แต้มพลังวิเศษ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต้ม แต้มพลังวิเศษ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต้ม น่าจะพอใช้จนเข้ามหาวิทยาลัยพลังวิเศษได้แล้วล่ะ ไม่รู้ว่าพอเข้ามหาวิทยาลัยพลังวิเศษไปแล้วจะมีการแข่งขันที่ต้องสังหารสัตว์อสูรอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คงต้องวางแผนเข้าไปในเขตป่ารกร้างซะแล้ว อ้าว ทำไมประตูถึงเสียล่ะ ดีเลยแอบเข้าไปข้างในเซอร์ไพรส์สีจิ้งหมิงกันดีกว่า อาหญิงกับสีชิงหวัง อาหญิง พี่สาว พวกคุณมาได้ยังไงกัน สีจิ้งหมิง นายกำลังทำอะไรอยู่นะ นี่แล้วจะมาโทษผมได้ยังไงกัน ไม่ได้มาตั้งหลายวัน บ้านนี้กลายเป็นรังของแมลงสาบไปแล้วได้ยังไง พ่อแม่ของเราที่เสียไปในปีนั้น เป็นอาหญิงที่อยู่เคียงข้างฉันมาโดยตลอด ดูแลเอาใจใส่ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวของเรา และทำหน้าที่ผู้ปกครองบางครั้งก็ทำหน่อไม้ผัดหมูมาให้ฉันกิน เสี่ยวหมิง เรื่องสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรนั้น อาไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่ตอนนั้นที่รู้ว่าเธอจะไปสอบก็เป็นห่วงอยู่นานเลย คะแนนอะไรไม่สำคัญหรอก แม้แต่การสอบไม่ติดก็ไม่เป็นไร อ่าพี่สียังไม่ได้บอกคุณอาอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าให้นายเป็นคนบอกแม่ของฉันดีกว่า คุณอาครั้งนี้ผมสอบได้ไม่เร็วเลยล่ะ ได้คะแนนหมื่นกว่า ถ้าเท่าไหร่นะ เธอไม่ได้โกหกอาใช่ไหม แม่เรื่องจริงนะ น้องจิ้งหมิงน่ะสอบได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะแนน ครอบครัวสี่ของเรามีผู้สืบทอดแล้ว พ่อแม่ของเธอบนสวรรค์จะต้องรู้สึกภูมิใจในตัวเธอแน่นอน ซีจิ้งหมิงอายุ สิบแปด ปี พลังตื่นรู้คือพลังวิเศษระดับ E สายธรรมชาติ ไฟฟ้าอ่อน ระดับผู้ตื่นรู้อย่างนั้นหรือถ้าคะแนนเป็นเรื่องจริงนักเรียนคนนี้พวกเราต้องรู้แล้ว แต่จากพรสวรรค์และระดับในเอกสารของเขาแล้ว ไม่มีทางที่จะทำคะแนนได้สูงขนาดนี้ ดูจากผลงานการต่อสู้ของเขา พลังวิเศษของเขาตื่นขึ้นไม่มีทางเป็นระดับ E พลังนั้นอย่างน้อยต้องระดับ A หรือกระทั่งระดับ S สถานที่เล็กๆอย่างเจียงเฉินจะมีได้ยังไงกัน ไม่แน่ว่าเขาอาจจะใช้วิธีผิดกฎในการสอบก็ได้ การสอบแทนการใช้ยาโกง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้ พอได้แล้วหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ให้จัดสีจิ้งหมิงเป็นนักเรียนทุนพิเศษระดับ S ไปก่อน ส่วนเรื่องที่ว่าคะแนนเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ฉันจะไปที่เจียงเฉินเพื่อสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ